ตะแลงเนะาะกะหลังจากี่ว่าเราฝึกคอร์ดโดเนาะเป็นทีหมหอยสองสี่ห้าเนาะใส่สองใส่สี่ใส่ห้านิว้วซีใส่สองห้องหนึ่งนิ้วกลางใส่สี่ห้องสองนิ้วนางใส่ห้าห้องสามเนาะวันนี้เขาจะมาฝึกคอร์ดดีวันนี้ก็คือนี่นะ นิ้วซีสายสามห้องสองนิ้วกลางสายหนึ่งห้องสองนิ้วนางสายสองห้องสามเนาะเป็นข้อด,ดีเนาะ